สวัสดีครับ ผม Top VONGUZA ครับวันนี้ผมก็จะพามาบินโดรนตัวนี้เลยนะครับ เป็น FPV นะครับ อ่าตรงนี้ผมก็ได้ติด GoPro สิบ ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่า ก็เป็น GoPro สิบ ตัวนี้เลยนะครับ จะมาบินนี่นะครับ เป็นบรรยากาศของมอราชธานีนะครับ อ่า มีเครื่องบินตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปบินสำรวจกันว่าจะเป็นยังไงครับ วันนี้ จะรอดไหมครับ ตัวนี้ครับ GoPro ตัวใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับโดรน Beta FPV ตัวนี้นะครับ อ่า ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค let's go.
Air mode.
โอเค one two
Arm motors. Transmitter battery low. Four minutes.
โอ้โหช่วงนี้คลื่นไม่ค่อยมีเลย
Three minutes.
Two minutes. Disarmed.
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับบินโดรนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มีให้ชมมาบางส่วนนะครับ ก็ขอไปด้วยนะครับ วันนี้ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ แบตออกของแว่นตาของโดรนนะครับ หรือว่า goggles ตัวนั้นนะมันแบตหมดนะครับ ก็เลยได้มาบางส่วนนะ เดี๋ยว อี พี หน้าหรือ อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายบล็อกอยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวมาบินชมบรรยากาศให้ดูยังมีที่บินสวยๆอีกนะครับ นอกจากเครื่องบินตัวนี้แล้วนะครับ ก็สำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย